ไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะทุกคน
ดูปืนหนึ่งนี่ดูต่อ
3ตัว4หางนะ อ่ะใครเห็นลิงก์ด้านล่างบ้างเร็วๆมา สุดท้ายละ อ่ะแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตนะฮะตัวสุดท้ายแล้ว ขออนุญาตนะฮะตัวสุดท้ายแล้ว อ่ะใครพร้อมแคปแล้ว
หมูน่าจะแกะ
แกะยังไงไว้เทน
แต่มันต้องตัดก่อนมันต้องเนี่ยงัดมามันก็มีอะไรให้ตัดก่อน
เฮ้ยเทนมึงดูดิมึงดูดิ เทนดูคลิปดิลูกจัดดิ
เนี่ยเห็นดูอยู่นะ
มันต้องงับตรงนี้ทำไมไป
เห็นดู
แล้วหัวกุ้งมันกินได้ปะวะ
มันน่าจะกินได้หมดแหละ
ล็อบสเตอร์เนาะ
อืม
อุ้ยหวานน่ะ มันเหมือนมันปูอ่ะ
ช้อน
อุ้ย
มันไม่ใช่ช้อน
อ๋อมันจะเป็นแบบเนี้ยมันจะแบบซีกหนึ่งซีกหนึ่งซีกหนึ่ง ถ้ามันแกะถูกนะ มันได้เป็นซีก
ดูดิ
เหรอ
มันม่วงๆป่ะ
ไปดูนะ
มันไม่ทิ่ม กุ้ง
เนี่ยถ้ามันแกะถูกมันจะเป็นประมาณเนี้ย แบบ
อ่ะ
ตรงส่วนมันก็มีเนื้อ
ครั้งที่หนึ่ง
เอามา ชอบตามไม่ชอบผ่านนะจ๊ะ
มันก็ต้องหยดอยู่แล้วนะ
กลุ่มฟรีลิงก์ด้านล่างเลย3ตัวชอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จบ ทันค่ะยังไงก็ทัน ทุกคนขาระวังเพจปลอมนะคะ
เห็นซี่แกะไปยัง
ตอนนี้เจไลฟ์สดวันที่11นะคะเวลาเที่ยง47นาทีอันนี้คือเพจจริงไลฟ์นะคะ
ใช่ต้องไม่อยู่
ระวังเขาดูดคลิปไปนะ
ใกล้อยู่นะ
ตอนนี้เจไลฟ์สดตอนเที่ยง47นะคะใครที่ดูคนดูดคลิปอยู่ นะคะก็ปลอมทั้งหมดนะคะ โอเคทุกคนแล้วเนาะทันเนาะ ใครอยากเข้ากลุ่มฟรีเจ้นุ๊กนะคะ กดเลยค่ะเมื่อวานดาวโจรปังมากสายด่วนให้วันที่16ค่ะ สายด่วนให้วันที่16สายด่วนให้วันที่16สายด่วนให้วันที่16นะคะ ใครจะเข้ากลุ่มฟรีรีบเลยเต็ม500คนแล้วคือจบนะคะ เต็ม500คนเมื่อไหร่คือเต็มทันทีนะคะ